โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bom KatchbooM นะ นี่ทำไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยเลยนี่อัดนะ เอ่อ ก็เดี๋ยววันนี้ฟาร์มโกเลมนะครับ เอ่อ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ สำหรับใครที่จะมาลองฟาร์มโกเลมนะ ก็ เอ่อ เห็นกลัวบางทีคนเขาไม่รู้ข้อมูลว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาทำคลิปนี้เนาะ แบบไม่รู้ไปตี้กับเขาแล้วแบบกลัวจะทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ของผมผมส่วนใหญ่ตี้กับในกิลด์ทั้งนั้นเลยไม่ได้ตี้ข้างนอกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีอะไรแนะนำเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมไอ้พวก list ยาอะไรเนี่ยผมจะใส่ไว้ในด้านล่างนะ ด้านล่าง อ่า เปิด เอ่อ เลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมีข้อความอยู่เนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวรอ อันนี้คือการ call นะ คิดว่าไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เพราะว่าคนที่มาตีโกเลมก็จะ เอ่อ hardcore ประมาณนึงอยู่แล้วนะ รู้เรื่องเยอะนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดในระดับที่ว่าเป็นผู้เล่นเก่าๆนะ โอเค เดี๋ยวรอกดยา แล้วก็รอ buff ก็ เอ่อ โกเลม เอ พี แนะนำผมคิดว่าประมาณสัก สอง สองแปดศูนย์ สองแปดห้า อะไรอย่างเงี้ย คูทุมขึ้นไปนะ เออ เดี๋ยว cap มันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ เออ ประมาณนี้แล้วก็ส่วนป้องกันเนี่ย บางคนก็บอก สามหกศูนย์ แต่ผมว่า สามเจ็ดศูนย์ กำลังดีที่ ที่แบบพอไหว ไม่งั้นผมเห็นมีบางทีตายบ้าง นี่เอา buff มาไม่ขึ้นเอาขอแป๊บนึงนะ bug buff มาไม่ขึ้นนะไม่รู้มีวิธีแก้ป่ะแหละถ้าผมทำอย่างเงี้ยนะ วนเลยป่ะเอาผมลืมไปผม buff เต็นท์ไปแล้วนะ ก็มี buff เต็นท์นะ พยายามทำให้ตัวเองอ่ะ เอ่อ เขาเรียกอะไร เอ่อ ต้านให้มันล้มให้มันแบบเยอะๆอ่ะ เออ เนี่ย อันนี้เก้าสองพอใส่คูทุมแล้วใส่นูเบอร์ก็ร้อยนะ ใส่พวกเจมต้าน อ่า เดี๋ยว list list ยาเดี๋ยวค่อยให้นะ
Microphone activated.
เดี๋ยวโอเคปะพร้อมไหม กด drop เอ่อ ลืมเปิดอากิต ลืมเปิดอากิตอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ loop หลักนะ แต่เป็น loop ที่พวกผมฟาร์มบ่อย อ๋อเมื่อกี้ลืมอ่าเริ่มต้นอ่ะลืมบอกมันจะมี รายละเอียดเกี่ยวกับส่วน อ่า skill นี้ต้องระวังนะตัดข้างอันนี้ เรียกกันว่า ผมเรียกกันไปว่าตัดข้างนะมันจะแรงมากอย่ารับ damage ถ้าไม่ใช่เกียร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ควรอ่ะเกียร์เยอะก็ไม่ควร บล็อกอะไรอย่างเงี้ยพยายามเอ่อ iframe ไว้หรือหลบไปเลยก็ได้ ถ้าเกียร์เยอะก็บล็อกก็ได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่แนะนำเดี๋ยวเผื่ออันตรายอะไรเงี้ย skill เห็นว่าตัดนี่จะตัดข้างไปหลายรอบ skill นี้ก็บล็อกได้นะไม่แรงมากสองทีคือ พยายามอยู่ข้างหลังถ้าไม่รู้อะไรอยู่ข้างหลัง โกเลมไว้นะ อ่ามือนะ เองมือแตก damage เร็วมาก ยอด จะเรียกมือแขนซ้ายก็ได้แล้วแต่ จริงชื่อมันเขียนแขนซ้ายนะ ตอนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะดึง ดึงแขนซ้ายลงมา แล้วก็ควรจะตีให้แตกนะแขนซ้ายเพราะว่า มันจะได้ดอกเพิ่ม เดี๋ยว ลืมกด drop แล้วเนี่ยกดแล้วใช่ไหม กดแล้ว drop แล้ว เอ่อสังเกตเรื่องแขนเนี่ยตอนที่เอ่อ โกเลมมัน ตื่นนะให้สังเกตว่ามันหันหน้าไปทางไหน อ่าเพราะฉะนั้นเวลาตอนแขนซ้ายเราจะได้ตีหลังทางนั้นนะ มันจะมันจะหันไป ทางนั้นอยู่ตลอดหมายถึงว่าพอเวลาแขนซ้ายมา สมมติอันนี้นะอย่างตัวเนี้ยตอนมันเกิดอ่ะมันจะหันไปอย่างนี้หันไปด้านนี้ หันไปด้านเนี่ยข้างในนี้ใช่ป่ะ พอเราตีเนี่ยเราก็ต้องตีฝั่งนี้เพื่อตีด้านหลัง เออตอนแขนซ้ายลง พยายาม บัฟ อ่านี้มียักรอบปีศาจนะ บัฟมามา พยายาม ลากให้มา อยู่กับเพื่อนตอนอัพอาถ้าเกิดตอนช่วงแรกถ้าเกิดยังไม่ยังไม่คุ้นก็ระวัง ระวังตายเอง เอาหนีไปแล้ว <laughs> เศร้า damage ไปโดนตอนไหนวะ คือถ้าเกิดเริ่มตีมันจะจะเริ่มนับนะอาจจะหนีตัวนั้นก็เอ่อโกเลมคนที่รู้ก็คงมาเพื่อหาเนี่ยนะชิ้นส่วน ใบไม้นะมันจะ drop เราอัพอา แวร์ เด้งย้ำก็เรียกลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบาย damage พยายามเวลาตอนช่วง สมมติผมจะแนะนำของวิกนั่นก็ถ้าเล่นเอาเวกถ้าถ้าเวกจริงถ้าเกียร์น้อยไม่ควร อ่าเล่นเล่นเซนทรัลดีกว่า เพราะว่ามันช้าแล้วบางทีเรายังไม่คุ้นอ่ะตอนแรกเราก็จะหลบไม่ทัน แต่ถ้าพอเยอะแล้วอย่างนี้ก็พอได้ อย่างเงี้ยอ่ะ อันนี้เห็นปะ หันทางนี้เห็นปะ เพราะฉะนั้นตอนเอ่อแขนซ้ายอ่ะเราต้องตีจากด้านนี้ตีหน่อย อาจจะใช้วิธีว่าทุกคนพอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมายืนตรงนี้ใช่ไหมง่ายที่สุดทุกคนมายืนฝั่งนี้ แล้วพอมัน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 จะทุบไปหาทางนี้อยู่แล้วเพราะว่าทุกคนยืนทางนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็แค่ถอยหลังพอเราถอยหลังปุ๊บเราก็คือเราได้ back เลย ก็ได้ ทุกวันนี้ก็คือ ห้ามออกไกลนะออกไกลแล้วตายยังมีวงอยู่อ่ะ ก็แรงอยู่ถ้าเกียร์เยอะอาจจะรอดได้ แต่ไม่ควรทำ ที่สำคัญก็คือตัดข้างแล้วก็มีเลเซอร์ที่จะตายกัน อันนี้ช่วงแรกๆอาจจะตายแต่หลังๆแล้วคงไม่ตายแล้วถ้าชินแล้ว แขนซ้ายนะจำได้ไหมต้องตีอย่างนี้ เราก็จะได้ back attack อาชีพอันนี้ไม่แตกนะ อาชีพที่มานะก็ สอรี่ อาชีพที่มานะ ผมคิดว่าช่วงนี้ ดี ไตเกอร์มาได้ได้แน่ๆเออแล้วก็ชายผมว่าชายเนี่ย top สุดเพราะว่ามันเป็นปาร์ตี้นะสามคนมัน buff เพื่อนได้เยอะอ่ะเออ ชายเนี่ยจะ top สุด จะดีกว่าวิทด้วยซ้ำนะเออใช่ ส่วนอาชีพที่คิดว่าไม่ไหวไม่ค่อยดีก็คือ Tamer นะเออ เอาหา ตรงไหนวะ โอ้มันขุดแบบว่ารับเฉพาะมากนะ ไปเร็วจัง ตัวนี้เอ่อถ้าใครฟาร์มอยู่ตรงนี้ตัวนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะว่ามีหัวใจจะเรียกมอนมาเยอะเรื่อยๆด้วยแล้วก็ เอ่อตอนเริ่มมามันหาโอกาสโอกาสได้ back มันจะยากเพราะมันต้องถ้าเกิดเราไปยืนข้างในอ่ะไปยืนรอข้างในก็ ประตูข้างในก็ตี back ลำบาก ก็ระวัง ส่วนใหญ่ผมผมก็จะโดนเรียกตอนที่มอนมาเยอะๆอย่างเงี้ยก็ควรหลบ มันอาจจะดูเหมือนง่ายพอดีเกียร์ผมเยอะแล้วนะถ้าคนอื่นมาก็คือระวังนิดนึง เออเมื่อกี้พลาดนะผมผมต้องควรอยู่ข้างในนะมันจะได้แบ็คแค่ ต้องอยู่ข้างในอย่างเงี้ยถ้าเมื่อกี้ตีอย่างเงี้ยออกมาจะได้แบ็คสำหรับตัวนี้นะ โคตรไปดีกว่า ตอนตีก็คุยให้เรียบร้อยใครจะ กดฟิกเซอร์อะไรโอเค ดีขึ้น มามา มามาก็อาจจะแบบเป็นเนตให้เพื่อนบางคนไปเยี่ยข้างใน ตีกันนะนี่ มาตีเข้ามาในวง ตีกัน เอ่อสำหรับ เอ่อผมจะแนะนำของวีเดเวแล้ว เอ่ออู้ ของวิดีโอเวกอะเอ่อคอสกิลวันนี้ผมเอาไอ้นี่นะ เป็น ท่านี้นะ คืนแยกปฐพี อันนี้ต้องรีบดึงเข้ามาเลยนะเพราะว่าเป็นสอง เรียกโดนัทละกันเออ แดงๆนั่นแหละส่วนใหญ่อะ skill แดงๆอะยกเว้นอันนี้อันนี้อันนี้ก็แรงอยู่ไก่นอกนั้นอะไอ้แดงๆมันจะไม่ค่อยแรงเออดูง่ายๆแดงๆไอ้ที่ไม่เตือนอะส่วนใหญ่จะแรง เออ ปัดข้างพยายามอย่าไปบล็อกอ่ะเออ หลบ iframe ไว้อันอื่นก็พอบล็อกได้อยู่ถ้าถ้าเรา เป็นขาที่บล็อกหานะ ใช้ skill บล็อกบล็อกฟอนต์นะเออบล็อกอ่ะเพราะมันช้าคือถ้าเกิดเรา เรากลัวมากเกินอ่ะเราก็จะช้าพอเราช้าน่ะโอกาสตายก็คือเราต้องฆ่าให้เร็วด้วย ถ้าเราฆ่าให้เร็วโอกาสพลาดเราก็น้อยลง พยายามสังเกตว่า มันตอนมันลุกมันอยู่ด้านไหน เออมันจะ fix นะ มันไม่สุ่ม มัน fix ทุกจุด ถ้าเราฟาร์มจุดเดิมเรื่อยๆอ่ะ เออชินอ่ะ fix ว่าตำแหน่งนี้ มอนนี้ จุดนี้รหัสด้านนี้นะ เออ มันจะอยู่หลังนะ เดินหาทาง แยกประสาทมากว่าพูดไปด้วยแล้วก็ เล่นนี่ไปด้วยนะ โอ้ยไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง ถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรสงสัยก็โพสต์ถามไว้ ใครมีอะไร เอ่อคิดว่าเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็แชร์ไว้ได้ ก็พยายามอย่าล้มนะ ใน ว่าอ๋อช่วงแรกอะจริงๆเอ่อเรื่องนี้ด้วยก็ ถ้ายังไม่ค่อยคุ้นหรือทั้งสามทั้งสามคนไม่ไม่นั่นก็คือควรจะสื่อสารกันแบบพูดได้เลยอะไรอย่างนี้นะอยู่ใน พี เอส สาม อยู่ใน Discord อะไรอย่างนี้นะโอเค พออย่างเงี้ยชินแล้วอย่างเงี้ยพี่ก็เออเดี๋ยวนะขอหันด้วย ต้องหันทางนี้นะตัวนี้ เอาละ ฝั่งอัพอาร์อัพอาร์บางครั้งอะอัพอาร์ทำให้เราตายได้ด้วยเหมือนกันนะก็ระวังด้วยนะ เอ่ออ๋อเออแนะนำเพื่อนบางคนนะถ้าเกิดสมมติว่าไม่ชัวร์แล้วถ้าเกิดคิดว่าตายบ่อยเปลี่ยน gem เซตก็ได้นะ gem ที่แบบว่าพอโอเคอะ แปะไม่เสียดายอะไรเงี้ย ถ้าเป็น tamer ก็แนะนำ โคนชายมา คิดว่าอาชีพอะไรอีกที่ไม่ค่อยโอเคก็ หรือว่าที่ทีมไหนเหมาะสมก็แชร์กันไว้ ที่เห็นแน่ๆรู้สึกว่า นี่เนี่ย เอ่อ ไฟเกอร์เนี่ยโหดมากเรื่องนี้คิวดี อ๋อ แล้วก็เผื่อใครดูย้อนหลังอ่ะ ดูเวลาด้วยนะ คือเกมนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะ ตอนที่ผมพูดอยู่มันคือวันช่วงวันไหน อะไรอย่างเงี้ย คือ มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว คือมันเป็นความจริงนะตอนนี้ แต่มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะ แพทมันเปลี่ยนเรื่อยๆ ตัวที่ดีตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ย เล่นแบบ auto auto พอ skill อะไรมาอย่างเงี้ย ช่วงสองสำหรับวีเวอ่ะ ถ้ามันไม่ได้ skill อะไรแล้วก็ เปอร์ไป พอมันจะลง ให้มันอยู่ข้างหน้าเราไว้ แล้วก็ฟอนไป เอ่อ อันนี้อ้วก เรียกอะไรอ่ะ อ้วกวะ <laughs> มัน มัน อุ้ย โดนตีตีอย่างนี้ระวังนะ อ้วกนั่นก็ถ้ามัน ประมาทก็ตายได้นะ อย่ายืนเฉยๆ ไม่รู้อะไร ท่องไว้ ไม่รู้อะไรอยู่ข้างหลังไว้ ข้างหลังมันตัวตีใกล้อยู่ข้างหลัง ยายา เออ เนี่ยนี่ก็ครบวนลูปไปแล้วนะ เพราะลูปนี้กี่ตัวนะ เจ็ดปะ เจ็ดตัว แล้วก็ตัวหนึ่งประมาณ เอ่อ สองนาที เนี่ยก็ครบ เจ็ดตัว แล้วก็วนพอดี กดยาอีกรอบหนึ่งพอดี นาทีนึงก็ต่อเวลาวิ่งนู่นไปนู่นไปนี่ ไป เอ่อ อาจจะไม่แน่ไม่แน่ ไป ไปแบบแบบ อ่ะโดนคลิกตอนที่หมอนหมดดี ใช้ skill นี้บ่อยๆด้วยเนี่ยเออ คลิกคลิกคลิกซ้ายนะ มันลบ เอ พี ออนด้วย add-on ก็เดี๋ยวไว้แชร์ถ้าเกิดใครอยากรู้ แล้วก็ตามรูปอ๋ออีกนิดนึงอ่าถ้า เอ พี เยอะแล้วแล้วมันตีพอไหวอ่ะใส่อันเนี้ยดาวเพเลก็น่าจะดีนะเออพอดีผมเร่งอยากทำเร็วๆไง อ่า ดาวเพเลเนี่ยมันลด damage ด้วยน่าสนใจอยู่ ผมว่าเหมาะอยู่นะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวนี้ชอบหัวใจเบลแพงด้วย ดาวเพเลก็น่าสนใจ ถ้าถ้าเปลี่ยนแล้วมันลง cap มันยังลง cap อยู่ก็โอเคนะ อย่าลืมนะว่าถ้ามาแรกๆแล้ว เอ่อไม่ได้เกียร์เยอะนะแล้วก็ยังไม่คล่องอย่าเอาวิทเวกมานะ <laughs> มันช้าแล้วมันจะตายนะ บล็อกไม่ไหวอะไรเงี้ย เล่นสืบทอดมาสืบทอดมันเร็ว เอ่อดึงออกข้างได้อะไรพวกนี้ เฟรม วางบอร์ดพิทัศน์ด้วยแล้วก็ปุ๊บแล้วแต่ แล้วเพื่อนบ่อยๆ อุ้ยเนี่ย เออน่าจะประมาณนี้เลยนะ ปล่อยหมดเท่าที่นึกได้ <laughs> นะ เออกดนี่ กดนี่ด้วยก็ได้
Microphone muted.
โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคน ส่วนเกียร์สองคนนี้ถ้าอยากรู้ก็ น้อยกว่าผมนิดนึงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้อันนี้อันตรายนะเอออันนี้เพื่อน เพื่อนผมอะไปเปิดไว้ให้ก่อนมันจะเร็วขึ้นอ่าเพราะว่าจะได้ทำ damage ได้เร็ว อันนี้ต้องระวังนะตรงนี้ จุดตรงนี้เป็นอันที่ตายบ่อยมากเออยังไม่ได้เจอเลเตอร์เอ่อมันจะมีท่าหนึ่งเป็นท่าแบบว่าเลเตอร์ไก่เป็นเส้นตรง พุ่งมา เป็นเส้นอันนั้นแรงมากต้อง iframe ผมงงเหมือนกันคืออ่าแล้วก็เอ่อโกเลมที่เนี่ยเหมือนดูท่าทางมันเหมือน แม่นมันจะน้อยเลยตีเหวี่ยงมากคือบางทีก็แรงบางทีก็เบาเออ บางทีก็แรงบางทีก็เบาเพราะฉะนั้นอ่ะบาง skill เห็นบางทีเรารับได้แต่บางทีรับไม่ได้ด้วยอย่างผมก็งงกันเลเซอร์บางทีผมบล็อกอยู่บางทีมันก็บล็อกไม่ได้เหมือนกันแบบว่าแบบ เดี๋ยวเลื่อนลดเดี๋ยวลดน้อยเดี๋ยวลดเยอะ เพราะฉะนั้นนะจริงๆถ้าจะเอาโกเลมอ่ะเอ่อ มาลดพวก debuff มันก็ได้นะเออ แล้วก็ ลดแม่นมันใช่ป่ะแล้วก็เพิ่มหลบตัวเองเงี้ยอย่างชายเนี่ยเล่นหลบ ไม่ค่อยตายอยู่นะเออบางทีมัน damage ไม่โดนไปเลยอะไรเงี้ยเออนี่เคล็ดลับที่ที่สังเกตก็ ผมไม่รู้น่าจะหมดแล้วมั้ง ถ้าสงสัยอะไรก็โพสต์ถามไว้นะโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีครับ